หน่วยที่ 5 ก่อนเรียน 1. การกระทำในข้อใดเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ตอบ งองู นายกนำแผ่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายออกให้เช่า 2. ข้อใดเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อม ตอบ จอจาน ข้อกและงอถูก คือ กไก่ นายกจำหน่ายหนังสือแบบเรียนซึ่งถูกทำซ้ำทั้งเล่มโดยไม่ได้รับอนุญาต งองู นายกซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ละเมิดลิขสิทธิ์มาแล้วทำสำเนาแจกให้เพื่อน 3. ข้อใดเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้พิการ ตอบ จอจาน ข้อก ค และงอถูก คือ กไก่ นายขาวทำหนังสืออักษรเบรลล์มาทำซ้ำเพื่อนำออกจำหน่ายแก่ผู้พิการทางสายตา ค นายแดงสร้างสรรค์หนังสืออักษรเบรลล์เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้นำออกเผยแพร่ แต่มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำไปทำซ้ำโดยไม่แจ้งนายแดง งองู มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำหนังสืออักษรเบรลล์ที่ทำซ้ำจากงานของนายแดงซึ่งยังไม่ได้โฆษณางานออกเผยแพร่ต่อสาธารณชน 4. ข้อใดไม่ใช่การทำซ้ำชั่วคราวในระบบคอมพิวเตอร์ ตอบ คอควาย งานสืบค้นคำสำคัญในไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ 5. ข้อใดไม่ใช่การละเมิดข้อมูลการบริหารสิทธิ ตอบ จอจาน ข้อขอและคอถูก คือ ขอไข่ นายแดงใช้โปรแกรมถอดรหัสการเข้าถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาต คอควาย นายขาวใช้เครื่องมือถอดรหัสเพื่อเข้าอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต 6. ข้อใดเป็นการละเมิดมาตรการทางเทคโนโลยี ตอบ จอจาน ข้อขอและคอถูก คือ ขอไข่ นายแดงใช้เครื่องมือถอดรหัสกล่องรับสัญญาณเพื่อดูภาพยนตร์เกาหลีโดยไม่ต้องจ่ายค่าสมาชิก คอควาย นายขาวใช้เครื่องมือถอดรหัสแผ่นเกมเพื่อทำซ้ำออกจำหน่าย 7. สิทธิของนักแสดงในการแพร่เสียงแพร่ภาพการแสดงมีอายุนานเท่าใด ตอบ กไก่ 50 ปี นับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่มีการแสดง 8. ข้อใดเป็นสิทธิของนักแสดง ตอบ จอจาน ข้อกและคอถูก คือ กไก่ ห้ามผู้รับโอนสิทธิบิดเบือนการแสดง คอควาย บันทึกการแสดงที่ยังไม่มีการบันทึกไว้ 9. ข้อใดไม่ใช่สิทธิของนักแสดง ตอบ คอควาย เผยแพร่การแสดงต่อสาธารณชนจากสิ่งที่บันทึกการแสดงที่มีการบันทึกไว้แล้ว 10. นักแสดงจะมีสิทธิในการแสดงต้องมีคุณสมบัติใด ตอบ งองู มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยในขณะที่มีการบันทึกการแสดง หน่วยที่ 5 หลังเรียน 1. การกระทำในข้อใดเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อม กไก่ นายกนำแผ่นซีดีเพลงที่มีลิขสิทธิ์ไปจำหน่ายเป็นสินค้ามือสอง ขอไข่ นายกนำนิตยสารเก่าๆที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายออกจำหน่าย คอควาย นายกจำหน่ายหนังสือแบบเรียนซึ่งถูกทำซ้ำทั้งเล่มโดยไม่ได้รับอนุญาต งองู นายกนำแผ่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายออกให้เช่า จอจาน นายกนำโทรศัพท์มาถ่ายภาพตนเองในโรงภาพยนตร์ในขณะที่กำลังฉายภาพยนตร์ ตอบ คอควาย นายกจำหน่ายหนังสือแบบเรียนซึ่งถูกทำซ้ำทั้งเล่มโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. การกระทำในข้อใดไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ กไก่ นายกนำแผ่นเพลงคาราโอเกะอันมีลิขสิทธิ์ที่ซื้อมาจากร้านค้าปลีกไปให้บริการในร้านคาราโอเกะ ขอไข่ นายกนำนิตยสารเก่าๆที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายออกจำหน่าย คอควาย นายกทำสำเนาหนังสือและแผ่นดีวีดีที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายแล้วนำออกให้เช่า งองู นายกนำแผ่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายออกให้เช่า จอจาน นายกนำโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอภาพยนตร์ในขณะที่กำลังฉายในโรงภาพยนตร์ ตอบ ขอไข่ นายกนำนิตยสารเก่าๆที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายออกจำหน่าย 3. ข้อใดไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้พิการ กไก่ นายขาวนำหนังสืออักษรเบรลมาทำซ้ำเพื่อนำออกจำหน่ายแก่ผู้พิการทางสายตา ขอไข่ มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำหนังสืออักษรเบรลมาดัดแปลงเป็นสื่อเสียงเพื่อผู้พิการ คอควาย นายแดงสร้างสรรค์หนังสืออักษรเบรลเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้นำออกเผยแพร่ แต่มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำไปทำซ้ำโดยไม่แจ้งนายแดง งองู มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำหนังสืออักษรเบรลที่ทำซ้ำจากงานของนายแดง ซึ่งยังไม่ได้โฆษณางานออกเผยแพร่ต่อสาธารณชน จอจาน ข้อก ค และงอถูก ตอบ ขอไข่ มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำหนังสืออักษรเบรลมาดัดแปลงเป็นสื่อเสียงเพื่อผู้พิการ 4. ข้อใดเป็นการทำซ้ำชั่วคราวในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ กไก่ การกดคำสั่งให้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนหน้า ขอไข่ การเปิดไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่ออ่าน คอควาย การทำซ้ำไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน งองู การสืบค้นคำสำคัญในไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ จอจาน ข้อก ข และงอถูก ตอบ จอจาน ข้อก ข และงอถูก 5. ข้อใดเป็นการละเมิดข้อมูลการบริหารสิทธิ กไก่ นายเขียวใช้อุปกรณ์อ่านบาร์โค้ดหนังสือเพื่อคิดราคาหนังสือ ขอไข่ นายแดงใช้โปรแกรมถอดรหัสการเข้าถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาต คอควาย นายขาวใช้เครื่องมือถอดรหัสเพื่อเข้าอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต งองู นายเหลืองใช้อุปกรณ์สแกนเอกสารเพื่อลบชื่อผู้แต่งหนังสือ จอจาน ข้อกและงอถูก ตอบ จอจาน ข้อกและงอถูก 6. ข้อใดไม่เป็นการละเมิดมาตรการทางเทคโนโลยี กไก่ นายเขียวใช้เครื่องมือถอดรหัสกล่องรับสัญญาณดาวเทียมให้ลูกค้าเพื่อรับชมรายการทีวีฟรี ขอไข่ นายแดงใช้เครื่องมือถอดรหัสกล่องรับสัญญาณเพื่อดูภาพยนตร์เกาหลีโดยไม่ต้องจ่ายค่าสมาชิก คอควาย นายขาวใช้เครื่องมือถอดรหัสแผ่นเกมเพื่อทำซ้ำออกจำหน่าย งองู นายเหลืองใช้เครื่องมือถอดรหัสในการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานรัฐ เพื่อแก้ไขระบบความมั่นคงปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ จอจาน ข้อกและงอถูก ตอบ งองู นายเหลืองใช้เครื่องมือถอดรหัสในการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานรัฐ เพื่อแก้ไขระบบความมั่นคงปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ 7. สิทธิของนักแสดงในการบันทึกการแสดงที่ยังไม่มีการบันทึกไว้มีอายุนานเท่าใด กไก่ 50 ปี นับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่มีการแสดง ขไข่ 50 ปี นับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่มีการบันทึกการแสดง คควาย 50 ปี นับแต่วันสร้างสรรค์การแสดง งองู 50 ปี นับแต่วันที่มีการแสดง จอจาน 50 ปี นับแต่วันที่มีการบันทึกการแสดง ตอบ ขไข่ 50 ปี นับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่มีการบันทึกการแสดง 8. ข้อใดไม่ใช่สิทธิของนักแสดง กไก่ ห้ามผู้รับโอนสิทธิบิดเบือนการแสดง ขไข่ ทำซ้ำการแสดงของตนไม่ว่าจะมีการบันทึกการแสดงนั้นแล้วหรือไม่ก็ตาม คควาย บันทึกการแสดงที่ยังไม่มีการบันทึกไว้ งองู แพร่เสียงแพร่ภาพการแสดงจากสิ่งบันทึกการแสดงที่มีการบันทึกไว้แล้ว จอจาน ข้อขอและงอถูก ตอบ จอจาน ข้อขอและงอถูก 9. ข้อใดเป็นสิทธิของนักแสดง กไก่ ห้ามผู้รับโอนสิทธิดัดแปลงการแสดง ขไข่ ทำซ้ำการแสดงของตนไม่ว่าจะมีการบันทึกการแสดงนั้นแล้วหรือไม่ก็ตาม คควาย เผยแพร่ต่อสาธารณชนจากสิ่งบันทึกการแสดงที่มีการบันทึกไว้แล้ว งองู แพร่เสียงแพร่ภาพการแสดงจากสิ่งบันทึกการแสดงจากที่มีการบันทึกไว้แล้ว จอจาน ให้เช่าต้นฉบับการแสดง ตอบ กไก่ ห้ามผู้รับโอนสิทธิดัดแปลงการแสดง 10. นักแสดงจะมีสิทธิในการแสดงต้องมีคุณสมบัติใด กไก่ มีสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ขไข่ ถ้าโฆษณางานแล้วต้องมีสัญชาติไทย คควาย ได้โฆษณางานครั้งแรกในประเทศไทยแม้จะไม่ใช่สัญชาติไทย งองู มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยในขณะที่มีการบันทึกการแสดง จอจาน การแสดงเกิดขึ้นในประเทศไทย ตอบ จอจาน การแสดงเกิดขึ้นในประเทศไทย